ไปต่อกันที่จังหวัดนครราชสีมาครับ มูลนิธินักข่าวโคราชวางพวงมาลาสักการะย่าโมและเลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุเนื่องในวันนักข่าวประจำปี 2567 ครับ ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา มูลนิธินักข่าวนครราชสีมานำโดยนายรณกฤษนะครับสองเมืองประธานมูลนิธิพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิกว่า 20 คนได้ร่วมกันประกอบพิธีวางพวงมาลาเพื่อสักการะท้าวสุรนารีหรือย่าโมวีรสตรีของชาวโคราชและเพื่อรำลึกถึงนักข่าวที่เสียชีวิตไปแล้วเนื่องในวันนักข่าวประจำปี 2567 พร้อมเลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุที่สถานสงเคราะห์คนชราบ้านธรรมปกรณ์โพกลางถนนโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาโดยมีกลุ่มยังโอ หอการค้าจังหวัดนครราชสีมาร่วมมอบถุงของขวัญและก็เงินให้กับผู้สูงอายุเป็นการสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับผู้สูงอายุที่อยู่ในบ้านธรรมปกรณ์โพกลางเนื่องในวันนักข่าวอีกด้วยครับ
สำหรับวันที่ 5 มีนาคมของทุกปีนะคะ ถือเป็นวันนักข่าวค่ะ ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเองก็เป็นพื้นที่ใหญ่เลยค่ะ จะมีนักข่าวที่ปฏิบัติหน้าที่นำเสนอข้อมูลข่าวสารไปยังสื่อต่างๆ ทั้งหนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ สื่อท้องถิ่นนะคะ เพื่อให้ประชาชนทั่วประเทศได้รับข้อมูลข่าวสารที่ตรงฉับไวทันเหตุการณ์ โดยมูลนิธินักข่าวนครราชสีมาค่ะ มีสมาชิกอยู่กว่า 200 คน ในวันที่ 5 มีนาคมของทุกปีนะคะ ทางมูลนิธิเขาก็จะมีการจัดกิจกรรมวางพวงมาลา หน้าลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี มีการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง มีการรำลึกถึงนักข่าวที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคโลหิต การเลี้ยงอาหารกลางวันผู้สูงอายุ การบริจาคเงินช่วยเหลือองค์กรการกุศลต่างๆนะคะ แล้วเขาก็จะมีการมอบรางวัลให้กับบุคคลดีเด่นสาขาอาชีพต่างๆ เพื่อเชิดชูเกียรติ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบุคคลในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาต่อไปค่ะ